สวัสดีทุกคนด้วยนะคะท่านขอต้อนรับสู่ช่อง The MadAlice กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องสุ่ม Skullpanda the Sound กันนะทุกคน บอกเลยค่ะว่ากว่าจะไปหาวิธีคว้ามันมาได้สักกล่องหนึ่งที่เป็นของแท้จาก popmart นี่ ไม่ง่ายเลยจริงๆ อันนี้พูดจริงนะทุกคนไม่ง่ายเลย แล้วบอกเลยว่านี่ของแท้ทุกคน การันตีของแท้ค่ะ 100%พูดจริง เอาล่ะ ไหนๆก่อนที่เราจะไปเปิดกล่องสุ่มนะทุกคน เราขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเราอยากจะได้ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ยังเฉยๆ แต่ตัวนี้ก็น่าสนใจ ตัวนี้ก็โอเคนะ เอาเป็นว่าตัวไหนโทนชมพูแดงๆอย่างเงี้ย หรือไม่ก็โทนดำไปเลยก็โอเคอยู่ อันนี้พูดจริง ไม่หวัง secret หรอกทุกคน สภาพเราเนี่ย secret ไม่เคยออก อันนี้พูดจริง เอาล่ะ ทุกคนเพื่อเป็นการให้ไม่เสียเวลานะคะ งั้นเราก็มาเปิดกล่องสุ่มกันเลยก็แล้วกันเนาะ ป่ะ หวังว่าจะได้ตัวที่เราอยากได้แล้วกันนะทุกคน อันนี้ก็หวังไว้จริงๆอะนะ มา แล้วก็อย่าเหมือนกล่อง ถามจริง ทำไมเดี๋ยวนี้ทุกกล่องมันแกะยากแกะเย็น รีบผลิตไปเหรอพี่ สภาพน่าจะรีบผลิตไปหน่อย อันนี้พูดจริงนะ เอาล่ะ ดูสิข้างในคือใครเอ่ย เป็นน้องนี่ทุกคน น้องแองเกอร์ โอเค ถูกใจเลย สวยอยู่นะ โอ้ ข้างหลังการ์ดสวยอยู่ทุกคน ป่ะ มามามา ได้เวลาประกอบแล้วนี่อะไรอ่ะ อ๋อ หน้ากากน้อง สวยอยู่ น้องแองเกอร์นี่สวยอยู่นะ พูดเล่นปะ เป็นความโกรธที่สง่างามมากทุกคน โอ้ สวยอยู่ สวยอยู่ ดูดิ ดูดิทุกคน สวยอยู่นะ พูดเล่นไปอ่ะ สวยสะพรึงเลย ดูดิ โอ้ ล่างหลังมีชีพจรด้วยนะทุกคน สวยอยู่ เห็นมะ ดูดิ หลังมือก็ โอ้ ทำดีอยู่ ทำดีอยู่ทุกคน ดูสิ น้ำมันคอใหม่ๆของ เอ๊ะ อ๋อ ใหม่ๆๆ อันนี้เงาสะท้อนทุกคน ไม่มีอะไร อันนี้เงาสะท้อน แต่พูดเลยว่าทุกคนว่านับวันคอใหม่ของ popmart ที่มันทำเนี่ย ยิ่งทำอลังขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย นับวันยิ่งอลังนะเพื่อน แล้วนี่ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะมองเห็นไหมนะ แต่ตรงนี้มันจะมีโลโก้ของ popmart เขียนไว้อยู่นะ แม้ว่าจะมองไม่ออกก็เหอะ แต่มันเป็นโลโก้ popmart จริงๆทุกคน อันนี้พูดจริง เอากล้องไม่โฟกัสอีก โอ้ เนี่ยไม่แน่ใจว่าทุกคนมองเห็นชัดไหมแต่มันเป็นโลโก้จริงๆ สวยอยู่ทุกคนสวยสวยสวย ได้น้องคนนี้คุ้มค่าละ secret อะไรไร้สาระ เอาแค่ตัวที่เราอยากได้ดีกว่าทุกคน อุ้ย sorry ทำกล้องสอง คือจะแกะน้องแล้วก็สวมหน้ากากให้ เออแล้วใส่หน้ากากไงวะ ติดไปเลยเหรอ ใช่ปะ เอ๊ะติดไงวะ เอ๊ะ เอิม ใส่หน้ากากไงวะ อ๋อแม่เหล็กทุกคน นั่นโหแล้วตัวก็โง่ เฮ้ยแต่หน้ากากสวยอยู่นะขอถอดให้ทุกคนดูหน้ากากน้องหน่อย สวยอยู่พูดเล่นไป เก็บรายละเอียดดีนะเนี่ยเห็นไหม สวยอยู่สวยอยู่ มามามาสวมหน้ากากแปะโชว์ สวยอยู่นะเราเนี่ย เป็นความโกรธที่สง่างามมากทุกคน น้องเป็นความโกรธที่แบบสง่างามมากจริงๆค่ะเห็นไหม และนี่ก็คือ การเปิดกล่อง Skullpanda the Sound ของเรานะทุกคน และเราได้มาเป็นน้อง The Anger ค่ะนี่ที่แปลว่าความโกรธ สวยอยู่นะทุกคนบอกเลย สวยสะพรึงมาก แต่รู้สึกว่าในการนี่สีเข้มกว่าเยอะเลยนะพอมาเป็นอันนี้สีจริงคือแบบเน้นความสดมาก เป็นความสวยที่สดอะ เห็นไหม คือมันก็รู้แหละว่ามันจะเข้มกว่านะแต่มันสวยจริงทุกคนดูดิ แล้วดูการนะคะ เนี่ยให้ดูการอีกสักรอบนึง สวยสวยมาก The Anger เนี่ยสวยจริง อารมณ์แบบไม่ใช่ secret แล้วไงอะทุกคนสวยเหมือนกันนะเนาะ ดู สวยจริงจังทุกคนเราแนะนำนะคะใครอยากได้แบบนี้ร้าน popmart เลยค่ะและใช่เขาไม่ใช่สปอนเซอร์เราทุกคนแต่เราแค่ชอบซื้อสุ่มเพราะของมันสวยจริง อันนี้ไม่มีใครไม่เห็นด้วยเนาะ เนาะ เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนขอขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมกันนะคะ อย่าลืมนะทุกคนถ้าใครกำลังมองหาร้านรับ pre-order ชุดคอสเพลย์อยู่แล้วก็ร้านป่ายหมอช็อปยินดีให้บริการนะคะ ส่วนถ้าใครอยากจะเปิดสุ่มอย่างนี้กับเราบ้างแล้วก็ ไปที่ร้านป่ายหมอช็อปได้เลยนะแต่ถ้ากดไม่ทันแล้วก็ สามารถเข้าไปดูในช็อปเราได้นะทุกคนมีของบางอย่างที่แบบเราก็กดเก็บไว้อยู่อะ และใช่เราเก็บไว้มาหาเงินเพื่อมาเปิดพวกนี้ต่อนะใช่ เอาล่ะทุกคนถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคนขอขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมกัน สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนไปละค่ะบ๊ายบาย and take care yourself นี่ใครอยากได้ก็อย่าลืมนะทุกคนมาหาเราได้นะ หรือไม่ก็ไปเปิดก็กด popmart ให้ได้นะทุกคนสู้ๆนะ ขอให้โชคดีค่ะ